ก็เรียกว่าเป็นข่าวดีสำหรับแฟนเชลซีนะแหมจะได้เห็นเอ็นโกโลกองเต้นะกลับมาลงสนามได้อีกครั้งนะล่าสุดเพิ่งอุ่นเครื่องกระชับมิตรไปถึง 60 นาทีเอาละครับเกาะติดเชลซีวันนี้อยู่กับผม Gapscan เคยนำกับการอัปเดตข่าวสารเชลซีวันนี้มีเรื่องราวของเอ็นโกโลกองเต้มาฝากทุกคนกัน ก็สำหรับตัวของกองเต้นะกองกลางจอมเก่าของเรานั้นไม่ได้มีส่วนร่วมกับเชลซีเลยตั้งแต่ช่วงกลางเดือนสิงหาคมจากปัญหาการบาดเจ็บบริเวณแฮมสตริงนะในเกมที่พบกับท็อตแนมฮอตสเปอร์นะจนทำให้เขานะพลาดช่วยเชลซีเป็นเวลาถึง 7 เดือนด้วยกันอย่างไรก็ดีนะการกลับมาสู่ทีมอีกครั้งนะได้สร้างกำลังใจรวมถึงสปิริตให้กับทีมรวมถึงตัวของแกรมพอตเตอร์นะกับภารกิจโค้งสุดท้ายของพรีเมียร์ลีกนะและยังมีเกมแชมเปี้ยนลีก UCL รอบ 8 ทีมสุดท้ายนะที่เจอกับเรอัลมาดริดรออยู่ในเดือนเมษายนนี้ด้วย ซึ่งในเกมกระชับมิตรที่ผ่านมานะครับที่ทางด้านของกองเต้เนี่ยลงสนามไป 60 นาทีได้ประตูจากดิออนแลงคายนะครับซิงโกโทมัสแล้วก็มาลิกมาเทอร์ซิลนะซึ่งพวกนี้เป็นทีมชุดเยาวชนนะครับเอาชนะชาลตันแอตเลติกไปด้วยสกอร์ถึง 3-0 เลยทีเดียวทั้งนี้นะกองเต้มีส่วนร่วมกับการซ้อมทีมมาได้ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะโดยตอนนี้เขายังอยู่ในช่วงเรียกความฟิตกับทีมต่อเนื่องนะหลังจากที่เพิ่งหายเจ็บกลับมาและพร้อมที่เป็นส่วนหนึ่งกับทีมแบบจัดเต็มอีกครั้งหลังเสร็จสิ้นภารกิจทีมชาติในสัปดาห์หน้าซึ่งเกมต่อไปนะเชลซีจะประเดิมพรีเมียร์ลีกนัดต่อไปนะชนกับแอสตันวิลล่าในวันเสาร์ที่ 1 เมษายนซึ่งก็ต้องตามเชียร์ต่อไปแล้วครับว่าจะเป็นยังไงนะทางด้านของกองเต้เนี่ยเขากลับมาแล้วนั่นเองนะครับก็จบไปแล้วนะสำหรับข่าวสารของเชลซีประจำวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะขอขอบคุณทุกการติดตามเสมอมาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ